สการเรนะตังภควันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ยมหังสวากขาตังภควตาธัมมังสรณังคตา พระธรรมที่ข้าผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วเราได้ ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิมินาสการเรนะตัง ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระธรรมเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ยมหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคตาพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโลภจริง อิมินาสการเรนะตัง สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตติสรเนนะสห อัตถังกสมนาคตังพุทธปัญญตังอุโบสถังยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัตถังกสมนาคตัง พุทธปัญญตังอุโบสถังยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห อัตถังกสมนาคตัง พุทธปัญญตังอุโบสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณ
อันนาก
คมนังนิธิตัง
สี ยาจะภะกะเนคมีการาพุทเทนิปัญญาตาสัทธัมมัสสวนัตถิเม อัตมีโค อายันทานิสัมปัตตาภิลักขิตา เตนายังปริสาธัมมังโสตุอิทัสมาคตา สาธุอโยภิกขุสังโฆกโรตุธัมมเทศนัง อายัญจะปริสาสัพพาสิกตวาสุนาตุตันติ
สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุการ จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ล่วงแล้ว 2564 พระพรรษา เป็นปัจจุบันสมัยสุรทินที่ 19 ธันวาคม ตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้น 15 ค่ำเดือนอ้าย จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตะมันติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ที่มาประชุมพร้อมกันณพระอุโบสถของวัดใหญ่ อินทาราม แห่งนี้ ในวันธรรมสวนะวันฟังธรรมของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายนะ ฉะนั้นในโอกาสนี้อาตมาภาพก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ของวัดใหญ่อินทารามได้มาแสดงธรรมให้ญาติโยมได้ฟัง เป็นโอกาสเป็นวาระพิเศษอีกวันหนึ่งที่ญาติโยมหลายๆท่านหลายๆคนก็ มาทำบุญสุนทานมา ฟังเทศน์ฟังธรรมกันตามโอกาสตามวาระพิเศษ1 เดือน 4 ครั้งทั้งครั้งขึ้นครั้งแรม ทั้งวันพระเล็กวันพระใหญ่ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธทุกคนที่ถือโอกาส ได้มาฝึกตนนะการที่มาฟังเทศน์ฟังธรรมการให้ทานรักษาศีลเนี่ย เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนของการฝึกตนนะอย่างเช่นการให้ทานนะที่ญาติโยมได้ให้ทานเมื่อเช้าที่ผ่านไปเนี่ยเป็นการฝึกตนนะฝึกละความตนีเขาว่างั้นนะ การให้ทานเนี่ยเป็นการฝึกละความตนี ถ้าคนมีความตนีทีเหนียวนะคนที่ยังหวงแหน ข้าวปลานาน้ำทรัพย์สมบัติอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะให้ทานได้ แม้แต่เฟืองเดียวเขาว่างั้นคนโบราณท่านว่าอย่างนั้นฉะนั้นก็การที่พวกเรามาทำบุญนะตั้งแต่เช้าเตรียมกับข้าวกับปลามา โดยที่ไม่มีความตนีอยู่ในใจเลยเนี่ยนะตั้งใจมาทำบุญสุนทานสละทานข้าวปลานาน้ำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการฝึกละความตนี นะเพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับจิตใจตัวเองอันนั้นคือการให้ทาน ส่วนการรักษาศีลนะเราก็ได้มา สมาทานศีลกันทุกวันพระ การสมาทานเนี่ยถ้าแปลตามศัพท์ภาษาไทย นะถ้าพูดแต่ภาษาบาลีแล้วก็ฟังจนคล่องหูบางทีแล้วก็ว่าสมาทานศีลรับศีลเนี่ยแล้วก็มักที่จะเข้าใจว่าอันนั้นคือเป็นบุญอย่างหนึ่ง แต่ว่าการสมาทานเนี่ยโดย ภาษาศัพท์ ตามภาษาตามเจตนาของท่านก็คือการตั้งใจที่จะละ ที่จะเว้น ข้อห้ามต่างๆที่ ทำให้เกิดเป็นผิดบาปกับตัวเราอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเช่นไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนนะเราก็สมาทานมีความตั้งใจละเว้นในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแล้วว่าเป็นการฝึกตนอย่างหนึ่งเหมือนกัน ข้อสอง ที่ญาติโยมได้สมาทานคือ ไม่ลักไม่ขโมยนะไม่ฉ้อฉลไม่คอร์รัปชันอะไรต่างๆที่เป็นภาษาในยุคปัจจุบันนี้อันนั้นก็เป็นการตั้งใจสมาทานที่จะไม่ทำละเว้น ส่วนข้อที่สามนะถ้าใครรับศีลห้า เราก็จะไม่ผิดบาปต่อคู่ครองคนอื่น แต่ถ้าใครรับศีลอุโบสถเมื่อสักครู่นี้แม้แต่คู่ครองตนเองคืนนี้ก็ ห่างกันนะอยู่ด้วยกันไม่ได้ต่างคนต่างนอนต่างคนต่างแยกห้องกันก็เรียกว่าอพรหมจริยาประพฤติพรหมจรรย์นะฉะนั้นก็ใครที่สมาทาน ศีลแปดเนี่ยที่บอกว่าอพรหมจริยาเวรมณีเนี่ย ก็เป็นศีลของนักพรตนะศีลของผู้ถือพรหมจรรย์นะแยกจากการอยู่ครองเรือนชั่วคราวสิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสมาทาน ศีลนะส่วนข้อที่สี่มุสาวาทาอันนี้ก็เหมือนกันนะเราก็จะไม่พูด ที่ ผิดจากความเป็นจริงก็เรียกว่ามุสาหรือพูดนินทาว่าร้ายติฉินนินทาส่อเสียดอะไรต่างๆเราก็จะงดเว้นนะเราก็จะพูดแต่สิ่งที่ดีๆก็เรียกว่าปิยวาจา สัจจวาจาอันนี้ก็เรียกว่าศีลข้อที่สี่ที่เรามาฝึกตนเอง ส่วนข้อที่ห้านะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้เสียสติ เราก็จะไม่นำเอาสิ่งที่ทำให้เกิด สติมันฟั่นเฟือนเช่นพวกสุรายาเมาทั้งหลายหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายเข้าสู่ร่างกายเพื่อที่จะได้ ไม่ให้ขาดสตินะนี่ก็คือศีลข้อที่ห้า ส่วนศีลข้อที่หกนะถ้าใครสมาทานตั้งใจเมื่อสักครู่นี้ วิกาลโภชนา หลังเที่ยงไปแล้วเราก็จะไม่ทานนะฝึกเป็นนักบวชฝึกเป็นนักพจน์นะเขาเรียกว่าคนที่ถือศีลอุโบสถเนี่ยเป็นการฝึกเป็นแม่ชีนะแม่ชีท่านถือศีลแปด นะตลอดชีวิตนะท่านทำไม่ได้ แต่เราถือศีลอุโบสถเนี่ยแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะเป็นการฝึกตนเองนะก็เรียกว่ากระบวนการฝึกตัวเองในทางพุทธศาสนา ฉะนั้นเราก็ฝึกเป็นนักพจน์นะเป็นนักบวชโดยการที่จะอดอาหารอดข้าว นะก็ไม่ถึงกับอดน้ำนะน้ำก็ทานได้ แต่ว่าอาหารในเวลาวิกาลเราก็ฝึกนะเราก็ฝึกอดนะ ดูว่าเป็นอย่างไรนักพจน์นักบวชท่านมีชีวิตอยู่อย่างไรเราก็ลองปฏิบัติดูนะวิกาลโภชนา แล้วก็ข้อที่7นะนัจจคีตวาทิตวิสูจริงๆรวบข้อที่8เข้าด้วยนะ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัศนะเนี่ยนี่นะ มาลาคันธานี่เป็นข้อที่8ของศีลสมณเณรแล้วนะ ดังนั้นนัจจคีตวาทิตวิสูเนี่ยเราก็จะไม่ ร้องรำทำเพลงหรือว่าสนุกสนานตามวิสัยของฆราวาส ถ้าเราเป็นนักพจน์นักบวชแล้วเราก็จะมีความสงบเสงี่ยมมีความสงัด ทั้งกายทั้งใจก็เรียกว่ามีความวิเวกทั้งกายทั้งใจไม่ใช่ว่านุ่งขาวห่มขาวแล้วก็มาร้องรำทำเพลงฟังอันโน้นฟังอันนี้ไม่ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการฝึกตนเองแล้วก็ ข้อที่ต่อจากนัจจคีตวาคือมาลาคันทวิเลปนะ อันนั้นเราก็จะไม่ ใช้เครื่องสำอางนะพูดภาษาแบบบ้านนะอย่างเช่นพวกแป้งพวกเครื่องหอมทั้งหลายเราก็จะงดนะวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี่เราไม่ใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการ ในการ ฝึกตนเองนะแล้วข้อสุดท้าย นะอุจจาสยนะมหาสยนาจะไม่นอนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่นะฟูกเบาะเมาะหมอนทั้งหลายที่เราเคยนอนนุ่มๆเนี่ยเราก็เว้นนะเราก็อาจจะปูเสื่อปูสาดมีหมอนใบหนึ่งก็นอนนะเห็น เวลาคนแก่ ไปวัดเนี่ยถ้าเป็นวันพระใหญ่นะเขาก็จะมีเสื่อไปอันนึงให้หลานแบกไปแล้วก็ให้หลานถือ กาน้ำไปเพราะว่าอะไรกาน้ำก็คือน้ำปานะของโยมสมัยก่อนนะคนโบราณเขาไม่มีน้ำชากาแฟแบบ ปัจจุบันนี้หรอกนะเขามีกาน้ำใส่น้ำเปล่านี่แหละ แล้วก็เอาไปคนละหนึ่งกา เสร็จแล้วก็สวดมนต์ถ้าหิวน้ำก็รินน้ำจากกานะเป็นอุปกรณ์ที่โชว์กันได้สมัยก่อน เป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งเหมือนกันใครมีกาสวยกาไม่สวยก็ไปอวดกันตรงนั้นแหละนะ แล้วก็รินน้ำแล้วจิบน้ำเวลาสวดมนต์อันนั้นก็มีความสุขของคนสมัยก่อนเขามีสมบัติแค่นั้นนะคนที่ไปถือศีลอุโบสถ แล้วเขาก็นอนที่วัดนะคุณย่าคุณยายคุณตาทั้งหลาย พอ ตกตอนเย็นก็ทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็นะอาจจะสนทนากันบ้างอะไรบ้างเป็นตามชมรมคนแก่นะคนผู้สูงวัยในสมัยก่อนก็มานอนวัดเขาเรียกว่าถือศีลอุโบสถ พอเช้ามาลูกหลานก็ไปรับนะไปแบกเสื่อแบกสาดถือกาน้ำกลับบ้าน อันนั้นก็เป็นวิถีของคนถือศีลอุโบสถในยุคโบราณ ยุคที่อาตมาเป็นเด็กๆนะแต่ว่าปัจจุบันนี้การที่จะอยู่แบบนั้นมันไม่ได้นะโยมนะ จริงๆวัดใหญ่สมัยก่อนมันก็พอได้อยู่นะ สมัยก่อนสมัยหลวงปู่ไพโรจน์ภัทรธาดาน่ะเพราะว่าเมื่อก่อนมีแม่ชีเยอะมีเพื่อนมากอย่างน้อยญาติโยมที่เป็นโยมอุบาสิกานี่ก็ปลอดภัยระดับหนึ่งก็คือนอนกับแม่ชีอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ได้นะ จริงๆสมัยหลวงปู่ท่านก็วางแผนไว้แล้วนะว่า อุบาสกอุบาสิกาหรือแม่ชีเนี่ยเขาหลวงปู่ท่านวางแผนว่าให้ไปอยู่ที่ตึกไวท์เฮาส์ปัจจุบันนี้นะ ที่เป็นตึกพระกรรมฐานเนี่ย ท่านออกแบบสร้างไว้เนี่ยในห้องนั้นมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ กุฏิหลังนั้นนะที่เป็นตึก4ชั้นน่ะแต่ละห้องนั้นนะเมื่อก่อนนั้นตอนที่เริ่มสร้างเนี่ยที่อาตมา ตอนนั้นก็อยู่ด้วยเริ่มสร้างคือเจตนาคือสร้างให้แม่ชีอยู่เพราะว่าแม่ชีวัดใหญ่เมื่อก่อนมาก แม่ชีจันแม่ชีอะไรเยอะแยะไปหมดเมื่อก่อนนะ แม่ชีอะไรที่ย้ายไปแล้วก็น่าจะเสียแล้วอีกท่านหนึ่งนะที่เป็นหัวหน้าแม่ชีนะ ปรากฏว่าตอนนั้นก็ดีใจนะแม่ชีก็ดีใจนะแต่ตอนหลังมานี่รู้สึกจะคล้ายๆโดนหักหลังยังไงไม่ทราบนะไม่ได้อยู่นะพระไปอยู่แทนนะทุกวันนี้ก็กลายเป็นตึกพระกรรมฐานไป ตรงนั้นเขาวางแผนไว้ให้แม่ชีให้อุบาสิกาอย่างญาติโยมนี่แหละที่มาถือศีลอุโบสถได้มีที่พักนะในการที่จะมารักษาศีลอุโบสถกันแล้วก็มีที่พักที่ปลอดภัยนะ ปัจจุบันนี้ไปนอนมั่วไม่ได้นะโยมนะอันตราย นะอันตรายแม้แต่เรานุ่งขาวห่มขาวนี่ก็มีภัยเหมือนกันนะพระอยู่ที่กุฏิก็มีภัยเหมือนกัน ไม่ต้องอะไรมากหรอกเทวดาที่อยู่หน้าประตูโบสถ์ก็มีภัยเห็นไหมโยมเห็นไหม เข้าประตูโบสถ์เห็นอะไร สีแดง ใครมือบอนเอาสีไปป้ายนะโยมนะอาตมายังเมื่อวานนี้เพิ่งเห็น อบรมนักศึกษาเสร็จเดินมาดูช่าง นะว่าเขาทำงานอะไรตรงนี้นะ เดินมาดูเอ้าดูประตูโบสถ์หลวงปู่ โอ้โหใครเอาสีมาป้าย เทวดาจริงๆประตูโบสถ์นั้นราคาหลายหมื่นนะต่อบานนะ เพราะว่าเขาลงรักปิดทองอย่างดีนะ แล้วการแก้ไขเนี่ยมันไม่ใช่แก้ไขง่ายๆนะ การที่จะเอาสีแดงออกเนี่ยเป็นสีน้ำมันด้วย ถ้าเป็นสีน้ำก็พอที่เอาน้ำลูบออก เผลอๆแผ่นทองหลุดด้วยนะ สีน้ำมันนี่ต้องใช้วิธีการแบบไหนไม่รู้นะ หรือจะใช้ช่างชาวบ้านก็ไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโบราณวัตถุ ขึ้นกับกรมศิลปากรนะการที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอะไรเนี่ย มันต้องแจ้งนะแจ้งข้างบนนะ ถ้าอยู่ๆเราไปเอาน้ำยาอะไรไปเช็ดมั่วนี่ไม่ได้โดนจับนะเดี๋ยวนะติดคุกได้เหมือนกันนะ ดังนั้น เทวดาหน้าโบสถ์ยังไม่ปลอดภัยนะโยมอยู่ในโบสถ์นี่นะ อาจจะไม่ปลอดภัยได้นะใครมาใครไปใครเข้าใครออกต้องดูเหมือนกันว่า ยังไงนะต้องระวังตัวเหมือนกัน เราวางกระเป๋าวางอะไรไว้ในเวลาก้มกราบพระก็แอบชำเลืองมองด้วยนะ <laughs> ไม่แน่นะกำลังกราบพระอยู่กระเป๋าหายก็มีนะ ดังนั้นก็ต้องดูนะต้องดูสิ่งเหล่านี้มันไม่ปลอดภัย หลวงปู่ท่านก็พยายามวางนะ ทำเป็นกุฏิทำเป็นอะไรให้แม่ชีแต่ว่าโยมแม่ชีโยมบาสิกาก็ไม่ได้อยู่พระก็อยู่แทน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการฝึกตนนะเป็นกระบวนการที่อาตมาบอกว่าการให้ทานฝึกละความตระหนี่การรักษาศีลเป็นการฝึกตนเองปฏิบัติตนเองเพื่อละสิ่งต่างๆที่ไม่ควรทำซึ่งเป็นความผิดบาป กับตนเองแล้วก็ละสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าศีลแต่ละข้อนั้นถ้าเราไปทำผิดเนี่ยมันเป็นบาป นะทุกข้อเลยนะฉะนั้นก็ สิ่งเหล่านี้การให้ทานรักษาศีลการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่มความดีให้กับตัวเอง เจริญแปลว่า สิ่งที่มันงอกงามขึ้นในใจฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าภาวนาภาวนาแปลว่าเจริญนะภาษาไทยก็เรียกว่าเจริญนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราภาวนาเนี่ยมันมีแต่ความเจริญขึ้นในจิตใจ นะฉะนั้นเราก็หมั่นภาวนาบ่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าจะทำให้จิตใจของเราเจริญงอกงามในเรื่องของคุณธรรมความดีฉะนั้นถ้าเราทำครบ ทั้ง3กระบวนการ อย่างที่อาตมาได้เจริญพรไปเนี่ยคือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยมันเป็นขั้นตอนของการฝึกหัด ตนเอง ในสิ่งที่เป็นแนวทางของพวกเราเขาเรียกว่าเป็นวิถีของชาวพุทธที่จะต้องถือปฏิบัติแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพ ก็ได้ใช้เวลา ได้มาพบกับญาติโยมได้มาแสดงธรรมให้ญาติโยมได้ฟังก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ญาติโยมหลายๆท่านก็คงจะได้ข้อคิดแง่ธรรม จากการได้แสดงพระธรรมเทศนา ในครั้งนี้นะ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีทั้งหลาย ที่ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติมา จงอำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจแล้วก็มีสติปัญญาฉลาดรู้ในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไป เทศนาวสาเนก็คงพอสมควรแก่เวลาก็ขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อาหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆังจะสรณังคตา อุปาสิกตังเทเสสิงภิกขุสังคสะสัมมุขาเอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุญจเย ยถาพลังจริยาหัง สัมมาสัมพุทธศาสนัง ทุกขนิสรณัสเสวะ ภาคีนิสังอนาคเต
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ